ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk ครับ ต้องยอมรับจริงๆครับว่า Blizzard เนี่ยมีความสามารถในการเล่นกับกระแสมากๆนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เรื่องของ Sombra นั้นมาจุดที่พีคที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาตื่นเต้นไปด้วยกันครับ ผมขออัปเดตข้อมูลก่อนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ จาก เอ่อ คลิปข้อมูลของ Sombra ครั้งล่าสุดนะครับ มาจนถึงครั้งนี้นะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมทำให้คือ Summer Games นะครับ มาดูกันว่าระหว่างนั้นถึงตอนนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราได้มาครับ คือเจ้ากะโหลกอันนี้นะครับ พร้อมกับข้อความข้างบนครับ โดยข้อความข้างบนนั้นมีใจความประมาณว่าดูเหมือนว่านายจะชอบเล่นเกมเล็กๆพวกนี้นะ ทำไมเราถึงไม่มาลองของจริงกันเลยล่ะ อันนั้นคือข้อความสุดท้ายที่เราได้มาครับ หลังจากนั้นครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยได้มีกระทู้หน้าตาประหลาดเกิดขึ้นมาครับ ในฟอรัม Official เลยนะครับ ของ Overwatch โดยกระทู้นี้ครับได้โพสต์โดยผู้ใช้ที่มีชื่อว่า Skycoder นะครับ ถ้าว่าใครจำไม่ได้ว่า Skycoder คืออะไรครับ มันคือไอ้ที่อยู่บนฟ้าของโดราโดครับ อันนั้นน่ะถูกเรียกว่า Skycode นะครับ โดยเขาได้พิมพ์เป็นภาษาสเปนเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นชื่อกระทู้ครับ เป็นเลข ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของภาษาคอมพิวเตอร์ แต่ว่านอกจากสีของตัวอักษรครับ จะผิดปกติจากกระทู้อื่นๆครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆนั้น ภาพนี้จะมีการเคลื่อนไหวด้วย ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ฟอรัมปกติครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทาง Blizzard นั้นแอบใส่เอาไว้ นอกจากนั้นครับยังมีรหัสที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังของหน้าจอนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ เอ่อ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้ในกระทู้นะครับ ก็เป็นประโยคเดิมครับ ก็คือผู้ใดมีข้อมูลผู้นั้นมีอำนาจ โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาดูข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าเราที่เป็นรหัสเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วครับ เราพบว่ามันเป็นรหัสฐาน หกสิบสี่ และหลังจากที่เราเอามันไปถอดรหัสแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คืออันนี้ครับ ออกมากลายเป็นรูปกะโหลกอีกหนึ่งอันครับ แต่ว่ามีตัวอักษรที่ใช้ในการสร้างกะโหลกอันนี้เนี่ยที่ไม่เหมือนกันกับอันเก่านะครับ แต่ว่าเจ้ากะโหลกอันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีข้อความบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจวิธีการทำเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะพยายามอ่านแล้วนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้ก็แล้วกัน ซึ่งก็ออกมาเป็นอีกหนึ่งรหัสนะครับ แล้วก็มีการถอดรหัสซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะด้วยภาษา C ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ทำให้ได้ข้อความนี้ออกมา ซึ่งข้อความนี้เนี่ยยังคงเข้ารหัสอยู่ครับ และเราจะต้องทำการถอดรหัสด้วยเลข ยี่สิบสาม เหมือนกับที่เคยทำมาในครั้งก่อนๆนั่นแหละ และนี่คือสิ่งที่ได้ครับ ในบรรทัดสุดท้ายที่ผมเว้นเอาไว้ให้ครับ เพื่อนๆน่าจะดูออกอยู่แล้วว่านั่นคือ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็คือ เอ่อ address ของ ยู อาร์ แอล นั่นแหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กัน แต่ทีนี้ครับเรามาเคลียร์กันก่อนว่าสิ่งที่เขียนอยู่นั้นก็เขียนว่าอะไร หลังจากที่เราเอามันมาเรียบเรียงใหม่นะครับ เว้นวรรคให้ถูกต้องครับ เราจะพบว่ามันเป็นภาษาสเปนครับ และบรรทัดสุดท้ายนั้นก็คือ ยู อาร์ แอล นั่นเองนะครับ และนี่คือคำแปลในภาษาอังกฤษครับ ก็คือฉันบอกแล้วว่าฉันจะหาเกมให้เล่น ฉันเชื่อว่าพวกเกม Detective เนี่ยน่าจะเรียกนี่ว่าการนำทางหรือว่าการให้เบาะแสก็ได้ บรรทัดสุดท้ายก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ และสำหรับใครที่ไม่รู้ครับ เกม Detective นั้นเป็นชื่อของเว็บไซต์ครับ ที่เอ่อพวกนักทฤษฎีพวกเนี้ยที่ชอบแกะรหัสเกี่ยวกับเกมนะครับ จะไปอยู่รวมกันนั่นเอง เพราะงั้นคนที่กำลังเอ่อ หาวิธีแก้รหัสของ Sombra นั้นก็มารวมอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันครับ ทีนี้ครับเรามาในส่วนของ ยู อาร์ แอล กันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมลืมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีหลายลิงก์หน่อยที่ผมอยากจะให้นะ เพราะงั้นถ้าเอ่อผมลืมอันไหนนะครับ ช่วยเจาะจงนิดนึงว่าอันไหนที่ผมลืมไปนะครับ บอกเป็นวินาทีหรือว่านาทีก็ได้ครับ พี่ครับ คลิปในนาทีที่สามนาทีสี่สิบวิพี่ลืมใส่ครับ อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะได้กลับมาใส่ให้ถูกอันนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของ ยู อาร์ แอล กันว่าเข้าไปแล้วจะเจอกับอะไรบ้าง และนี่คือสิ่งที่เราจะเจอเมื่อเราเข้ามาใน ยู อาร์ แอล นั้นนะครับ เป็นภาพผู้ป่วยแน่นอนนะครับ ก็เขียนชัดเจนนะครับว่าผู้ป่วยคนนี้ครับมีชื่อว่าจานีนาโควอลสกาน่าจะเป็นชื่อรัสเซียมั้ง โดยจะเห็นว่าตาข้างขวาของเธอนั้นบาดเจ็บหนักมากนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ Sombra บาดเจ็บที่ตาข้างขวาหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่านี่คงไม่ใช่ Sombra นะครับ เพราะรายละเอียดของตัวละครนั้นบอกเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่าเอ่อผู้ป่วยคนนี้ครับไม่ได้มีอายุที่แน่นอนนะครับ ก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ครับ แปลว่าหน่วยแพทย์นั้นไม่ได้มีข้อมูลจริงๆของเธอครับ แปลว่าชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อปลอมด้วยเช่นกันที่ใช้ในการรักษา โดยอาการบาดเจ็บของเธอครับก็คือถูกกระสุนไรเฟิลยิงเข้าที่ตาขวานะครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้เราสรุปได้ครับว่าภาพที่เราเห็นอยู่ในสแกนตรงนี้นะครับก็คือแอนนาอามารีนั่นเองหลังจากที่ต่อสู้กับ Widowmaker แล้วก็ถูกยิงตาไป แต่ว่านั่นไม่ใช่อย่างเดียวที่เราได้จากวิดีโอนี้ครับ จากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในวิดีโอ property ครับจะมีเขียนอีกนะครับว่าเอ่อมันเขียนเป็นภาษาสเปนนะครับแล้วก็ผมแปลให้เป็นภาษาไทยนะครับก็คือดูเหมือนว่าพวกนายเนี่ยจะสนใจฮีโร่พวกนี้นะครับฮีโร่เติม S ด้วยนะครับเอ่ออยากจะรู้อีกไหมล่ะว่าฉันมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกเขาบ้างนะครับ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ถูกซ่อนเอาไว้ในวิดีโอนี้ครับเรามาดูกันแบบชัดๆอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าเราดูที่แถบชีพจรข้างล่างนี้จะเห็นว่ามันเต้นไม่ใช่ที่เดิมทุกครั้งนะครับนั่นก็เพราะว่ามันถูกเปลี่ยนอย่างตั้งใจนั่นเองทีนี้ครับถ้าหากว่าเราแทนค่าเจ้าขีดข้างบนเส้นชีพจรนี้ครับเป็นตัวหนังสือเรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวาครับก็คือตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองคำที่เราจะได้ออกมาครับก็คือ moment in crime นะครับซึ่งมันเป็นเอ่อหนึ่งในสิ่งที่ใช้บอกใบ้ตั้งแต่นานมากแล้วครับตั้งแต่ตอนที่ Roadhog กับ Junkrat ยังไม่มาครับทีนี้ครับเมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของ Moment in Crime ครับเราก็จะเจอกับข้อความนี้เด้งขึ้นมา ตรงนี้มันค่อนข้างยาวผมขอไม่แปลละกันนะเอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับเอ่อเวลาที่เราโทรไปแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายซึ่งนั่นก็คือเอ่อ Roadhog กับ Junkrat นะครับมันก็จะมีข้อความแบบนี้ตอบกลับมาว่าขอบคุณนะที่ติดต่อมาให้ข้อมูลของผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมันก็ยังขึ้นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยตอน Roadhog กับ Junkrat มาใหม่ๆทีนี้ครับขอย้อนกลับมาที่ Skycoder อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าภาพที่ผมเอามาลงนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับต่างก็เขียนเหมือนกันครับว่ามันถูกโพสต์เมื่อหนึ่งวินาทีที่แล้ว สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ เดิมทีนั้นมันไม่ใช่หนึ่งวินาทีครับ แต่ว่าเป็นหลายชั่วโมงครับ และเมื่อเวลาผ่านไปครับ ชั่วโมงตรงนั้นนั้นค่อนเอ่อค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้ครับ ปกติแล้วพอเราลงปุ๊บมันจะขึ้นว่าโพสต์แล้วเมื่อหนึ่งวิที่แล้วนะหนึ่งนาทีที่แล้วนะหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่าเจ้ากระทู้นี้เนี่ยมันนับเวลาถอยหลังลง ซึ่งก็คือการเคาน์ดาวน์นั่นเอง หลังจากนั้นครับทันทีที่เจ้าตัวเลขวินาทีตรงนี้เนี่ยลดมาถึงแค่เหลือหนึ่งวินาทีหรือว่าศูนย์ไปแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลใน Moment in Crime นั้นก็เปลี่ยนไป ตอนนี้ครับถ้าหากว่าใครที่เข้าไปในเว็บไซต์ของ Moment in Crime จะขึ้นข้อความนี้ขึ้นมาแทนครับ ซึ่งจะเป็นสีม่วงนะครับ เหมือนกันกับบนฟอรัมนั่นแหละที่ Skycoder เป็นคนโพสต์เอาไว้ โดยข้อความตรงนี้ครับเป็นภาษาสเปนนะครับ ซึ่งผมจะแปลให้ทีละประโยคเลยจากบนสุดมาล่างสุดเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือบรรทัดที่หนึ่งครับการเชื่อมต่อกำลังทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ต้องใช้คำนี้ บรรทัดที่สองครับก็คือ Sombra Protocol เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า เริ่มต้นแล้วนะครับ บรรทัดที่สามครับก็คือกำลังโอนถ่ายข้อมูลเพื่อให้ Omnic ทำงานนะครับ แล้วก็ขึ้นเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นในรูปนะครับ อันสุดท้ายครับก็คือยุติการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจนอกจากประโยคที่บอกว่ากำลังโอนถ่ายข้อมูลเพื่อให้ Omnic ทำงาน Omnic เติม S ด้วยนะครับ Omnic หลายตัวนะครับ นอกจากนั้นจะน่าสนใจแล้วครับ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นก็น่าสนใจด้วย เพราะภาพที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี้นะครับเป็นภาพที่คนอื่นถ่ายมาครับไม่ใช่ผมถ่ายนะครับเขาถ่ายมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ครับมันขึ้นว่า สามเปอร์เซ็นต์ และนี่คือภาพที่ผมถ่ายเองนะครับในวันที่ผมทำคลิปนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ครับจะเห็นว่าหลังจากผ่านไป สอง วันมันขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ครับถ้าหากว่าเรานับไล่ไปนะครับว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ครับนั่นจะอยู่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ พฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับอาจจะมีความเหลื่อมนิดหน่อยครับไม่ ยี่สิบเก้า ก็ สามสิบ นะเพราะว่าเอ่อมันมีเรื่องของเวลาไทยกับเวลาของอเมริกาด้วย นั่นหมายความว่ากว่าเราจะรู้ว่าข้อมูลตรงนี้จะบอกอะไรเราครับก็รอไปเลยครับอีก สองสาม เดือนได้นะครับค่อนข้างนานทีเดียวครับแต่สำหรับผมเนี่ยด้วยช่วงเวลาที่ห่างจากตอนที่ปล่อยตัวละครแอนนามาขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่มากพอที่จะปล่อยอีกหนึ่งตัวละครได้เลยนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะปล่อยตัวละครซอมบาออกมานะผมแค่คิดว่ามันมีโอกาสนะครับบางทีเนี่ยพอถึงวันนั้นอาจจะมีปริศนาต่อไปออกมาแทนก็ได้ สำหรับผมเนี่ยจริงๆตรงนี้ถือว่าข้อมูลครบแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมียิบย่อยที่อาจจะไม่ได้บอกอะไรมากนักแต่ผมจะบอกเอาไว้เผื่อว่าใครอยากรู้ก็แล้วกัน ก็คือเจ้าเว็บไซต์ Moment in Crime เนี่ยครับมันมีอีเมลเป็นของตัวเองด้วยนะครับซึ่งก็คือ tips at เอ่อ a moment in crime dot com นะครับซึ่งก็มีคนส่งเมลเข้าไปจริงๆครับแล้วก็มีการตอบแบบอัตโนมัติกลับมาครับ ซึ่งเจ้าข้อความนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นบนหน้าเว็บไซต์ของ Moment in Crime นั่นแหละครับแต่ว่ามันจะมีตัวอักษรรหัสบางอย่างแทรกอยู่ครับระหว่างคำว่า criminal ทีนี้ครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นเลขสามคู่นะครับวางเรียงกันนะครับแล้วก็ถึงจะเว้นวรรคเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งก็จะเป็นแบบห้าคูณห้านะครับก็คือเอ่อมีห้าคูณห้านั่นแหละคิดว่าเข้าใจแล้วนะครับโอเคตัวเลขสองตัวแรกครับคืออันดับของกะโหลกนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเรามีกะโหลกสองอันถูกไหมอันที่สองครับคือ rows นะครับ row ก็คือเอ่อ แถวแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จากซ้ายไปขวาครับ <laughs> นั่นแหละผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่าใครที่ได้ใช้ Word ใช้ Excel พวกนี้จะเข้าใจว่า rows คืออะไรนะครับ แล้วก็ เลขคู่ที่สามคือคอลัมน์นะครับ ซึ่งพอเราเอาไปเทียบกับตัวกะโหลกแล้วก็จะได้ข้อความออกมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งการถอดรหัสนั้นจะมีอีกสองชั้นนะครับ ก่อนที่จะได้ข้อความนี้นะครับ แต่ผมเห็นว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ในส่วนนี้ เพราะงั้นเราจะข้ามไปที่ผลลัพธ์เลยนะครับ ซึ่งข้อความที่ถอดได้ครับก็คือคำนี้ครับ อาจจะอ่านยากหน่อยครับ แต่ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ไม่จำเป็นต้องแปลทั้งนั้นนะครับ นั่นก็คือ Sombra information is power Sombra นะครับ หรือประมาณว่าเอ่อข้อมูล Sombra คือพลัง Sombra อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เรียงเป็นประโยคที่สวยงามมากนักนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรต่อได้ด้วย นอกจากนี้ครับเรายังมีเรื่องภาพของ Reaper ที่เราเห็นในกระทู้ของเอ่อ Skycoder นะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันมาจากภาพไหนก็ตาม ก็เราดูต่อไปครับว่าจะสามารถถอดรหัสอะไรเพิ่มได้อีกไหมนะครับสำหรับตอนนี้มันถือว่าครบแล้วล่ะที่เขาทำได้กันในตอนนี้นะครับ สุดท้ายครับก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ผมด้วยครับ ส่วนใครก็ตามที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่าในช่วงสิ้นเดือนที่ สิบเอ็ด นั้นเราจะได้เจอกับอะไร โอเคนะ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ